สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ หกเจ็ด นะครับ อ่าก่อนปีใหม่นะครับผม ก็มีลูกค้าทางไกลนะครับ จากอำเภอ บ้านดุงนะครับอำเภอบ้านบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ แล้วก็อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับครับโทรมา สั่งซื้อเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สามหมื่นหกพัน บาท ลดเหลือ ราคาเครื่องละ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับผม นะมีแต่เครื่องเปล่าๆนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับผมนี่ครับสองเครื่องนี้นะครับ เตรียมจัดส่งลูกค้า เดี๋ยวไปดูสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ผลิตประกอบในประเทศไทยนะครับ รับประกันสองปีนะครับ คาวาม่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า รุ่นนี้เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบด้วยนะครับ อันนี้ลมก็ ลมแรงนะครับหน้าร้าน ใกล้ปีใหม่แล้วครับครับหน้าร้าน กงจักรการเกษตรครับหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ร้านร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตรงข้ามหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับมีหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับตรงนี้ นี่ครับ ใกล้ๆกับนกกระทาใหญ่นะครับนกกระทา ติดกับธกสนะครับติดกับธกสนะครับธกสนะครับ แกะมาแล้วครับ เดี๋ยวเอาเครื่องจากลังนะครับ อ่าแกะมาแล้วครับ เอา ออกมาตั้งไว้ก่อนแล้วก็บ้านเราก็เอาเครื่องต่อเลย อย่าเฝ้าแกะเลย โอเคนะครับ โอเคครับ แกะมาจากลังก็จะห่อสินค้าแพ็คสินค้ามาให้อย่างดีนะครับนี่ครับ จัดส่งทางไปรษณีย์สองเครื่องนะครับวันนี้ เนี่ยอีกเครื่องหนึ่งนะครับ รอสักครู่ครับ นี่นะครับ มาดูกันต่อนะครับ สินค้าขายดีประจำร้านนะครับผม คาวาม่าครับ คาวาม่านะครับ ประกอบผลิตในประเทศไทยนะครับรับประกันสองปีนะครับผม ในตัว ในตัวในตัวในลังนะครับ จะไม่มีน้ำมันเครื่องแถมมาให้นะครับผมแล้วก็ไม่มี มูเล่นะครับ แถมมาให้ มาดูสินค้ากันนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับทีนี้ วันนี้จัดส่งสองเครื่องนะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ลูกค้าที่อำเภอบ้านดุงนะครับจังหวัด อุดรนะครับบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ อำเภอโพนพิสัยนะครับจังหวัดหนองคายนะครับจังหวัดหนองคายนะครับผม ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเติมน้ำมัน น้ำมันเครื่องอันนี้ลูกค้าซื้อต่างหากนะครับสามร้อยบาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับจาก สามหมื่นหกพัน นะครับเหลืออยู่ สามหมื่นสามพัน นะครับผม เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ ก็เติมน้ำมันเครื่องนะครับผม เติมผงกันสนิมนะครับ เติมน้ำนะครับทีนี้ เจ้าท้าทายความหนาวอีกแล้ว
คนแรกคนสวย
เดี๋ยวมื้อมากกัน ไอ้น้ำมูกไหลล่ะ ฉีดังโป้งเลย
ตาแจ้
ไม่มันอยู่หน้าร้านนี่ล่มเลยเด้ เติมน้ำมันนะครับผม ดีเซล บี เจ็ด นะครับ เดี๋ยวลองเครื่องให้ลูกค้ากันครับ ว่านมาหามาหอดบ้านจังโมง ในท่านท่าน
สี่โมง
ท่านลูกค้าสุดท้ายมา
ถ่ายครับ
เป็นมาหอด หาโมงแล้วเนาะ
จี๊บครับเนี่ย
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลองเครื่องกันครับ พอไปไหวมันยาวหรอ
อายุ
ใช่ครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องนะครับ คาวาม่าครับร้อยห้าสิบห้าติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ โอเคครับก็ลองเครื่องประมาณนี้ครับเดี๋ยวมา ลองอีกเครื่องหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันต่ออีกหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้จัดส่งสองเครื่องนะครับผมอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร แล้วก็อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับผม ส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ เครื่องยนต์รับประกันสองปีนะครับผม หน้าร้านนะครับ กงจักรการเกษตร เลิงนกทาหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ
มามา เวลาแค่นี้จบละ แต่คือมาขี่รถมาเลยเราอยู่ในวัดตารางนี่มันจะมีจังไงนะที่มาขี่รถมาเลยก็ได้นะ สองหนึ่งสอง
เลยนะ
เอาเลยเลยครับนำรถ ถึงแล้วเร็ว เดี๋ยวจะ หายสวนกันกับพ่อ
หมดโหลดเนาะ
<laughs> สวนครับบ้างพี่
หมดโหลด ดูดไฟได้ไป
น้ำมันเครื่อง ทางร้านจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศด้านหลังให้นะครับกรองอากาศนี่ครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับ ทางร้านจะเอา น้ำมันเครื่องที่เหลือนะครับใส่ไว้ในลังให้นะครับลูกค้าก็ไปเติมใส่กรองอากาศ นะครับที่บ้านลูกค้านะครับผม ในเครื่อง ไม่ต้องเติมแล้วนะครับในตัวเครื่องไม่ต้องเติมแล้วนะครับ
น้ำ น้ำเลย
เหลือเติมน้ำผงกันสนิมนะครับทีนี้
อยากกินไอติมป่ะ
ฮะ กินกินจัดจัดคืออยู่กินอยู่
เอ็ม
เดี๋ยว กินเม็ด
ไอติมเด็กใหม่ป่ะ
มา
เตือนที่มันมาเลย
เด็กไม่มีรสชาติเดียว
ใส่ถ้วยมาเนี่ย
ขนมปังนะ ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ
เอาใส่ถ้วยมาเนี่ย
ขนมปังก็ใช่ข้าวเหนียว
เอาใส่ถ้วยได้ไหมเอา
ใช่ถ้วยแล้วเนื้อ อะไรบอก กินดีกว่า อืมนานแล้วมาก มาก เมื่อกี้ขี้มูกไหลอยู่ยังจะให้กินไอติมกินตายเลย
จังจังหวัดไหนละบาท น้องไผ่เอาไปก่อน เออ เรื่องบางเกียร์ผมใส่ แม่งเลยไปเป็นบาทเศร้า เดี๋ยวเราไปจอด
ดาวออกซี
ไอ้มี
จัก เดี๋ยวมา ติดต่อไดสตาร์ทนะครับ
เติมน้ำหรอครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวมาลองเครื่องกันอีกเครื่องนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง หามุมก่อน หน้าเขาใส่ดีนะครับ
อะไรอะ
ควันโอเคเวลาควัน
ครับผมก็ลองเครื่องเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวก็เตรียมแพ็คสินค้านะครับ เข้าลังนะครับผมเข้าลัง เตรียมจัดส่งลูกค้า อ่าอำเภอ บ้านดุงนะครับ
ตรงจังหวัดหนองคายบ่
จังหวัดหนองคายนะครับ
คนหลาย
สองเครื่องนะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดหนองคาย แล้วก็อำเภอโพนพิสัยนะครับโพนพิสัยจังหวัด เอ้ยบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับบ้านดุงจังหวัดอุดรพูดผิดนะครับ บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ โพนพิสัยนะครับจังหวัดหนองคายนะครับผม ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ สามหมื่น สามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาท ไม่รวมส่งนะครับไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับจากปกติ สามหมื่นหกพัน นะครับผม ประมาณนี้ครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้าน กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อสนใจก็ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ ฝากกดติดตามใน Facebook YouTube ด้วยนะครับกงจักรการเกษตรนะครับเลิงนกทาครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ